สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้งานตู้เซฟ manual นะครับรุ่น SA350C นะครับฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานนะครับก็คือ simple มากๆนะครับเปิดตู้เซฟได้ด้วยการหมุนรหัสนะครับแล้วก็ใช้กุญแจการใช้งานก็พื้นฐานเลยไม่ใช้ไฟฟ้าใช้ระบบกลไกล้วนๆนะครับมาเริ่มกันเลยเอาละครับผมจะมาสอนวิธีการเปิดตู้เซฟนะครับ manual นะฮะตัวนี้ให้ลูกค้าดูที่คู่มือที่แถมให้นะครับสังเกตตัวนี้นะครับรหัสทั้งหมดจะมี4ชุดให้เริ่มจากบนสุดก่อนนะครับหมุนทางขวาก่อนหมุน4ครั้งนะครับครั้งที่4ให้มาหยุดลงที่รหัสชุดแรกนะครับผมจะหมุนเลย1
Okay.
2หลังจากมาหยุดที่รหัสชุดแรกแล้วนะครับให้เราหมุนทวนกลับมา3รอบนะครับรอบที่3ให้หยุดที่รหัสชุดที่2นะครับตรงนี้คือ90นะครับ นะฮะ หลังจากมาหยุดที่รหัสชุดที่2ตัว90แล้วนะครับให้เราหมุนทวนกลับไปด้านขวาเหมือนกันนะครับเป็นรหัสชุดที่3นะครับ2ครั้งนะครับครั้งที่2ให้มาหยุดที่เลขชุดที่3ครับตรงนี้คือ50นะครับ โอเคและหลังจากหยุดที่ตัวชุดที่3แล้วนะครับครั้งสุดท้ายนะครับให้เราหมุนทางซ้ายนะครับหมุนจาก50มาที่เลข16ก็คือบรรทัดสุดท้ายนี้เลยนะครับไม่ต้องหมุนรอบแล้วนะครับ โอเคหลังจากถึงเลขสุดท้ายแล้วนะครับให้เราใช้กุญแจนะครับไขเพื่อเปิดนะฮะ นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับแต่จะต้องใช้เวลาปรับตัวนิดนึงนะครับซึ่งตัวกลไกเนี่ยค่อนข้างละเอียดนะครับต้องหมุนให้ตรงนิดนึงนะฮะถ้าลูกค้าหมุนเลยนะฮะก็อาจจะต้องเริ่มใหม่เลยนะครับทริคนะครับสำหรับในการเปิดตู้เซฟ manual นะครับให้ลูกค้าฟังเสียงนะครับหากเราหมุนไปจนถึง1รอบแล้วเนี่ยลูกค้าจะได้ยินเสียงแกรก1ครั้งนะครับ
Okay.
1 2นะครับครั้งที่3เนี่ยแหละให้ตรงตามเลขในคู่มือนะครับเสร็จกันไปแล้วนะครับกับการสอนการใช้งานตู้เซฟนะครับรุ่น SA350C นะครับก็ใช้งานไม่ยากไม่ง่ายนะฮะอาจจะต้องปรับตัวนิดนึงนะครับถ้าเกิดมีข้อสงสัยนะครับก็สามารถสอบถามกับทาง KIOSK นะครับโดยช่องทาง Line @Facebook KIOSK Thailand นะครับ